This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
เมื่อช่วงหัวค่ำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ณ บริเวณหลังอัฒจันทร์โซนเอสสนามลีโอสเตเดียม สโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสได้มีการจัดงาน meeting กับคุณแฟนบอลในงาน BGFC Happy Together ในคอนเซปต์ Champion Night Party สองพันสิบสี่ มีการเล่นเกมแนวกีฬาพาเพลินเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากผู้สนับสนุนและเสื้อยืดสวยๆจากแบรนด์กระต่าย by BGFC นอกจากนี้ยังมีการจับฉลากชิงโชครางวัลใหญ่จากผู้สนับสนุนหลักของสโมสรและนักกีฬาที่ท่านชื่นชอบ ทั้งจากทีม บี จี วี ซี และบางกอกกลาส เอฟ ซี รวมถึงยังได้รับประทานอาหารโต๊ะจีนบุฟเฟ่เบียร์สด และกระทบไหล่นักกีฬาของทีม บี จี อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังได้มีการเปิดขายบัตรเพื่อร่วมงานเปิดตัวสโมสรบางกอกกลาสประจำปี สองพันสิบห้า ที่จะจัดงานในวันที่ สิบ มกราคมนี้เป็นวันแรกอีกด้วย